AI คัดกรองคนรับเงิน5,000บาทจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันยอดการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา5,000บาทวันที่3แต่20ล้านคนแล้วกระทรวงการคลังลั่นไม่ถังแตกมีเงินจ่ายทุกคนที่มีสิทธิ์แน่นอน4.50หมื่นล้านไม่พอเพิ่มได้ใช้ AI ในการคัดกรองผู้มีสิทธิ์ใช้เวลาประมาณ7วัน คนพิการเฮอนุมัติเงินเยียวยาคนละพันกกรต่ออายุห้ามส่งออกไข่ไก่แก้ปัญหาขาดตลาดอีก30วันกรณีนะครับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับก็มีการลงทะเบียนไปแล้ว เกือบ20ล้านคนนะครับนายรับวะลนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังนะครับได้กล่าวถึงความคืบหน้าการลงทะเบียนการรับเงิน5,000บาทจำนวน3เดือนนะครับรวมเป็นเงิน15,000บาทยอดล่าสุดนะครับณนะเวลา14นาฬิกามีประชาชนลงทะเบียนแล้ว19.8ล้านคนนะครับหลังจากนี้สำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังนะครับจะส่งข้อมูลรายบุคคลนะครับจากการลงทะเบียนทั้งหมดให้ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องช่วยกันวิเคราะห์และคัดกรองนะครับคุณสมบัติผู้เข้าเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้คาดว่าจากวันนี้นะครับคือจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า7วันทําการที่ระบบ AI จะตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเพื่อดำเนินการจ่ายเงินเดือนละ5,000บาทให้ถึงมือประชาชนนะครับ การใช้ AI คัดกรองคนได้รับการเยียวยานะครับน,นายละวโรนไสสนิทกล่าวต่อว่ากระทรวงการคลังขอย้ำเตือนประชาชนที่ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้รับข้อความ SMS เพื่อยืนยันตัวตนนะครับตามชุดรหัสผ่าน OTP ถือว่าผ่านกระบวนการคัดกรองขั้นแรกเรียบร้อยแล้วส่วนขั้นตอนต่อไปจะตรวจสอบข้อมูลโดย AI นะครับดังนั้น S.M.S. ที่มี TP อ o อ p นะครับไม่ใช่การอนุมัติให้รับเงินในโครงการผู้ลงทะเบียนจะต้องได้รับ S.M.S. เพื่อยืนยันความถูกต้องอีกครั้งถึงจะได้รับเงินนะครับเบื้องต้นหากรับเงินวันที่15เมษายนในเดือนถัดไปคือเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนก็จะได้รับเงินในวันที่15เช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวของการ เคาะเงินช่วยคนพิการนะครับคนละ1,000บาทนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่านายจุรินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการแห่งชาติที่ประชุมเห็นชอบมาตรการการช่วยเหลือ ผู้พิการที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 4มาตรการคือจ่ายเงินเยียวยาผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน2ล้านกว่าคนนะครับทั่วประเทศรายล,ายละ1,000บาทใช้เงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจะโอนเข้าบัญชีในเดือนเมษายนพักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุน1ปีนับจากเดือนเมษายนเป็นต้นไป เสนอคณะรัฐมนตรีทบทวนมติให้เพิ่มเบี้ยยัยงชีพผู้พิการจาก800บาทเป็น1,000บาทต่อเดือนมีผลตุลาคม63และให้อนุกรรมการปรับระเบียบการกู้เงินกองทุนให้กู้รายละไม่เกิน10,000บาทโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันปลอดการชำระหนี้1ปีตั้งวงเงินไว้2,000ล้านบาทนอกจากนี้นะครับ ยังมีการชงงบซื้อนากาก1.3ล้านชิ้นนะครับแจกโรงพยาบาลนายจุรินลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคลมเมื่อวันที่31มีนาคมทางกระทรวงพาณิชย์เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติงบประมาณในการซื้อนากาก,ากอนามัยทางการแพทย์นำมาแจกใจ่ายให้กับโรงพยาบาลทุกแห่ง ทุกสังกัดทั่วประเทศโดยให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นผู้กระจายให้ตกวันละ1.3ล้านชิ้นนะครับของจำนวนที่ผลิตได้วันละ2.3ล้านชิ้นส่วนอีกวันละ1ล้านชิ้นนะครับจะเสนอซื้อแจกจ่ายให้จังหวัดต่างๆให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้พิจารณาว่าสมควรแจกจ่ายให้ใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เราไม่ทิ้งกันลงทะเบียนร,รับเงิน5,000บาทไม่ผ่านสักทีกรุงไทยเฉลยคำตอบถึงบางอ้อธนาคารกรุงไทยนะครับตอบคำถามการลงทะเบียนเว็บไซต์ w w w a เราไม่ทิ้งกัน .com ขอรับเงินเย,ออยียวยา5,000บาทอย่างไรให้ผ่านเฉลุยหลังชาวเน็ตหลายคนเริ่มท้อแท้การลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน w w w r เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อรับเงิน5,000บาทนั้นสำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากพิษโควิด -19 อาจทำให้หลายคนเกิดคำถามล้านแเลยก็ว่าได้เนื่องจากผู้ลงทะเบียนบางคนเจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไปเช่น SMS แจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จลงทะเบียนใหม่ได้ไหมหรือแก้ไขยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่ ซึ่งคำถามทั้งหมดนี้ทางธนาคารกรุงไทยได้สรุปมาตอบผ่านทางแฟนเพจ Facebook ให้ทุกคนเข้าใจแล้วเชื่อว่าปัญหาที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้น่าจะได้รับคำตอบสุดเคลียร์เลยทีเดียวถ้าพร้อมแล้วไปไล่เช็คกันเลยคำถามใส่หมายเลขบัญชีผิดจะแก้ไขได้อย่างไรคำตอบ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งผลการลงทะเบียนการโอนเงินไม่สำเร็จโดยผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประจำตัวประชาชนได้เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไปคำถามถัดมาวิธีการเช็คว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าทำอย่างไรคำตอบ ตรวจสอบได้3อย่างดังนี้ 1. บนหน้าเว็บไซต์ w w w a m t เราไม่ทิ้งกัน .com เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะระบุข้อความ2รูปแบบ 1. กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อ,ขอมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วโปรดรอการแจ้งยืนยันผลการได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ 2. กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์บ้านขึ้นข้อความระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น 2. SMS อีเมล หากระบุไว้เมื่อลงทะเบียนตอบกลับกรณีการลงทะเบียนข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องกรณีนี้สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ตรวจสอบแบบที่3คือโทรไปที่ call center 02 111 1144 11กรณีไม่ได้รับอีเมล์ address อีเมลตอบกลับมาสามารถตรวจสอบสถานะได้หลังจากลงทะเบียนอย่างน้อย1วัน คำถามถัดมากรณีเลือกรหัสประดิษฐ์แล้วแต่ไม่มีตำบลให้เลือกทําอย่างไรคําตอบลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้งวันที่1เมษายน63เวลา6นาฬิกาเป็นต้นไปคำถามถัดมาเป็นผู้ประกันตนต,นตามมาตรา39หรือ40ลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ คำถามถัดมาถ้าลงทะเบียนไม่สำเร็จแต่รู้ว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้องแก้ไขหรือยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบผู้ลงทะเบียนที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้มีเฉพาะกรณีได้รับ s m s แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้นซึ่งประชาชนสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ถ้าข้อมูล การลงทะเบียนเรียบร้อยและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้วจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้คำถามถัดมาอาชีพขับรถสาธารณะและมีใบขับขี่ประเภท2ลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการคำถามถัดมา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการคำถามถัดมาถ้าได้รับ SMS แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะข้อมูลตามบัตรประชาชนไม่ถูกต้องทำอย่างไรคำตอบให้ลงทะเบียนใหม่ได้ระบุข,ข้อมูลให้ถูกต้องคำถาม ใช้เบอร์มือถือคนอื่นลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบใช้เบอร์มือถือคนใกล้ชิดลงทะเบียนได้โดยหนึหมายเลขใช้ลงทะเบียนได้5คน